นายพนัสทัศนียานนท์อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะผู้ประสงค์จะลงสมัครสมาชิกวุฒิสภาพร้อมคณะเขายื่นคำร้องต่อศาลปกครองขอให้เพิกถอนระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายพนัสระบุว่าระเบียบกกต.ที่ออกมามีประเด็นที่อยากให้ศาลปกครองวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องการแนะนำตัวผู้สมัครโดยเฉพาะข้อที่ เจ็ด แปด และข้อ สิบเอ็ด โดยเฉพาะข้อห้ามในเรื่องของการแนะนำตัวผ่านสื่อทุกชนิดรวมไปถึงโซเชียลมีเดียด้วยพวกเราคิดว่ากกต.ไม่มีอำนาจมากำหนดและจำกัดสิทธิในการแนะนำตัวผู้สมัครซึ่งเราเห็นว่าสิ่งที่กกต.ออกระเบียบออกมาเป็นการจำกัดสิทธิ์มากเกินไปพวกเราทราบดีว่าระเบียบนี้ยังไม่ได้บังคับใช้เนื่องจากต้องรอพระราชกฤษฎีกาและต้องรอให้เราเป็นผู้สมัคร วันนี้เรายังไม่เป็นผู้สมัครแต่เป็นผู้ที่ประสงค์จะเข้ามาสมัครดังนั้นจึงมองว่าควรมีสิทธิเสรีภาพในการแนะนำตัวให้เป็นที่รู้จักให้ประชาชนทั่วไปเพราะสวตามรัฐธรรมนูญต้องเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงอีกทั้งวันนี้ยังได้ร้องให้ศาลคุ้มครองชั่วคราวด้วยรวมถึงขอให้ไต่สวนฉุกเฉินต่อระเบียบดังกล่าวถึงเร็วที่สุดอาจจะเป็นภายในวันนี้ มองว่ายิ่งศาลไต่สวนเร็วเท่าไหร่ได้ก็ยิ่งดี นายพนัสบอกอีกว่าระเบียบนี้กระทบต่อพวกเราโดยตรงอยู่แล้วเราไม่สามารถใช้เสรีภาพในการแนะนำตัวเองได้เลยและที่สำคัญที่สุดคือเป็นการปิดปากมัดมือมัดเท้าพวกเราแต่ขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ฝ่ายผู้มีอิทธิพลไม่ว่าจะเป็นในระดับอำเภอจังหวัดหรือประเทศซึ่งระเบียบนี้เราไม่สามารถไปร้องต่อใครได้เลย นอกจากนี้เราไม่พิจารณาว่าระเบียบนี้เป็นการสกัดสวสีส้มหรือสีอะไรเราก็แค่อยากจะยึดตามสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญโดยระบบตามระบอบประชาธิปไตยควรจะเป็นระบบเปิดเพราะเป็นสิทธิของคนไทยทุกคนการจะมีสวสองร้อยคนแต่ประชาชนไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่น่าจะถูกต้องกับหลักประชาธิปไตย นายพนัสบอกว่า กรณีที่กกต.ระบุว่าได้เก็บข้อมูลผู้ประสงค์ที่จะลงสมัครในเว็บไซต์ ซีเน็ต หกเจ็ด และพร้อมเอาผิดหากพบว่ามีมูลถือเป็นการข่มขู่อย่างชัดเจน โดยเฉพาะกกต.ไม่ได้บอกว่ามีอำนาจอะไรที่สามารถดำเนินการและตนได้ฟังข่าวเมื่อเช้าวันนี้ก็เห็นว่าสามารถแนะนำตัวผ่านเว็บไซต์ดังกล่าวได้เพียงแต่ว่าห้ามชี้นำหรือฮั้วกัน หากเป็นจริงตามข่าวก็แสดงว่ากกต.ยอมรับว่าสามารถทำได้โดยสิ่งที่เป็นประเด็นน่าเป็นห่วงคือมาตรา สามสิบหก ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวได้มีการกำหนดโทษไว้ด้วยว่าถ้ากระทำผิดเงื่อนไขหรือวิธีการที่กกต.กำหนดมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ รวมถึงเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลาห้าปีดังนั้นจึงต้องพิจารณาให้ดีว่าระเบียบที่กกต.ได้ออกมานานเป็นเรื่องที่สำคัญมากหรือไม่ถึงขนาดว่าถ้าทำผิดเงื่อนไขพวกเราจะต้องติดคุกเป็นปีและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเหรอสิ่งที่เป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ควรมีโทษมากขนาดนี้ นายพนัสย้ำว่าการจะแนะนำตัวได้ต้องมีการออกสื่อดังนั้นหากจะผิดก็ควรจะผิดไปถึงสื่อมวลชนได้
คนละเรื่องกัน
หลังจากการเลือกตั้ง
นะ เพียงแต่ว่าในเมื่อสมมติว่าไอ้ไอ้ระเบียบอันนี้ศาลท่านเกิดเห็นว่าเห็นตามเราเนี่ยใช่ไหมบางข้อมันใช้ไม่ได้เนี่ย
อืม
กกตเขาก็มีสิทธิ์ที่เขามีอำนาจที่เขาจะกำหนดออกมาให้มันถูกต้องได้ตามที่ศาลนั้นจะตัดสินออกมา
อืม
ชี้ออกมานะ มันมันไม่มีปัญหาอะไร ไอ้การเลือกตั้งนะสมมุติว่า สมมุติว่าอย่างที่ว่าเนี่ยถ้าศาลคุ้มครองเราเนี่ยนะไอ้ข้อข้อข้อห้าม ตามข้อสิบเอ็ดวงเล็บสองวงเล็บห้าเนี่ยซึ่งเกี่ยวกับสื่อโดยเฉพาะเนี่ย สมมุติว่าศาลคุ้มครองเราตรงนี้ปั๊บเนี่ย
อือฮึ
ถ้ากกตเขาเขาจะต้องกำหนดวันรับสมัคร
อืม
ถ้ากฤษฎีกาออกมาแล้วเขาไม่ทำไม่ได้
อือฮึ
เขาก็ทำไปตามนั้นเขากำหนดวันรับสมัครกำหนดวันสมัครเขาก็ทำไปตามนั้น
อือฮึ
แต่ถ้าหากว่าตราบใดศาลยังไม่บอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ข้อข้อกำหนดหรือข้อห้ามนี้ของเขาเนี่ยมันถูกต้องชอบด้วยรัฐธรรมนูญชอบด้วยกฎหมายแล้วเนี่ยก็แสดงว่าไอ้ข้อกำหนดนั้นมันยังยังใช้กับผู้สมัครไม่ได้
อืม อือฮึ
เขาก็ต้องรอให้ศาลศาลวินิจฉัยออกมาตัดสินออกมา
อือฮึ
ใช่ไหมฮะ